เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ มีตัวอะไรกระดุกกระดิกอยู่นะ ตัวอะไรกระดุกกระดิกอยู่นะ โอ้โห สนามเด็กเล่นอันใหม่อีกแล้วครับท่าน โอ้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 บี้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  ผึ้งลูกผึ้งบี้บี้
B B B B.
บี้มาบี้มา โอ้โห พาวินขับรถเหรอ รถอะไรเอ่ย รถอะไรเอ่ย โอ้โห รถคันใหญ่เลยใช่ buss ป่ะ buss หรือ lastbil lastbil หรือ traktor รถอะไรเนี่ย
Satu.
Traktor เหรอ จะขับไปไหนอ่ะฮะไปรับคนที่ไหนอ่ะ ขับไปไหนอ่ะลูก โอ้โห แหมหมวกเท่จริงๆ วันนี้อากาศเย็นๆหน่อยๆ ไม่มีแดด อากาศเริ่มไม่ค่อยดีแล้วค่ะ พาวินรู้สึกหนาว พาวินขอเสื้อใส่เลย ขอใส่เสื้อแขนยาวเลย รู้สึก
โอ้ย
เร็วเร็วเร็วพาวินเชื่อ เชื่อ him เชื่อ him เชื่อ him โอ้ stanna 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 stanna
Hey.
Kör hem, stanna stanna ไงเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งโอเคไหม Ska vi åka rutschkana?
Oke.
Ska vi åka rutschkana? ไป rutschkana ไหม ไปไหมหรือว่าจะ köra buss?
Saya but.
พาวิน köra buss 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 buss. Vi ska köra bussen. Ska köra bilen. Är det bussen eller bilen eller lastbilen?
Dabin.
Lastbil. Är det traktor?
Satu.
Är det traktor?
Satu.
พาวินถอดหมวกเปล่า ไม่ร้อนถอดหมวกเปล่า มา เดี๋ยวมาใหม่
ลงจากบัว
ถอดหมวกถอดหมวกนะ ไม่เอาไม่ใส่เคปซะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ร้อน วันนี้ไม่ได้ร้อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะยังไห้
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ดูเขาร้องไห้มีเด็กมาเล่นแล้วร้องไห้ไง ภาวินบอกอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้โอ้โหน่ารักจังเลย ไปโอการุชอนั่นไหม นี่เอาไหนตุ๊ตาตุ๊ตาตุ๊ตาก่อนตุ๊ตาตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ Akta bilen Akta bilen ตุ๊ตุ๊ไหนตุ๊ตุ๊นะตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊ ไปละ เดี๋ยวมาม่าให้ดูแล้วเดี๋ยวมาม่าไปถ่ายที่ภาวินโอการุชอน่านะโอเค โอเคอ่ะตรงนี้แค่นี้ก่อน ตรงนี้แค่นี้ก่อน bye bye โอ้หน้าตามุ่งมั่นหน้าตามุ่งมั่นไหนตุ๊ตุดไหนตุ๊ตุดตุ๊ตุ๊ด ระวังนะ ระวังชนนะ ระวังชนนะ ไปดีกว่า bye bye ตอนนี้นะครับพี่ภาวินนะครับจะทำการสไลเดอร์ลงมาแล้วก็
Sparka bollen.
เตะบอลนะครับคอยดูนะครับผม Oh my god sparka bollen ที่ปั๊บปะ Oh my god เก่งจังเลย แล้วก็จะไป köra bil เหรอไปไหนต่อ ก็ดู köra bil โอ้โหสุดยอดไปเลย ท่าอะไรคะเนี่ย พี่ภาวินยุงเริ่มมาแล้วเนี่ย
กลับบ้านได้แล้วมั้ง
ไปกลับบ้านไปกินข้าวปะ ไปเร็วไปกินข้าวเร็วลูก6 โมงกว่าแล้วเร็ว เรียกกลับบ้านก็ไม่ยอมกลับ วันนี้อากาศมันครึ้มๆแล้วเนี่ยมันติดกับป่า ข้างในเป็นป่า
กินเข้าไปโดนยุงกัด
โอ้โหขนาดนั้นเชียว นึกว่าโดนซอมบี้กัด ช่วงนี้ดูหนังซอมบี้หวังแวมไพร์เยอะ หลอนเลย <laughs> โอเคค่ะไปละไปละเดี๋ยวจะกล่อมพี่ภาวินกลับบ้านก่อนพี่ภาวินหน้าหงิกจริงๆอย่างนี้คือหิวใช่ไหมอย่างนี้คือหิวใช่ไหมแต่ไม่รู้ตัว นะปะกลับบ้านดีกว่าปะเฮ้ดูสวัสดีครับทำไง สวัสดีครับทำไง สวัสดีครับทำไงสวัสดีครับมาม่าก่อนเร็วฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับมาม่าก่อนเร็ว bye bye
บายบาย